นี่มาได้อะไรมาดูกันนะคะ อันนี้ โอเมก้าสามนะคะ โอเมก้าสามค่ะเพราะว่าตอนนี้เรารู้สึกไม่ค่อยสมองไม่ค่อยจะปกติเนาะ เราก็เลยซื้อน้ำมันตับปลามากินดูนะคะอันอันนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบเหนื่อยๆเนาะ อันนี้เหนื่อยๆก็เลยซื้อมากินดูวันละสองเม็ด ดูซิว่ามันจะโอเคไหมเนี่ย เราจะลองกินดูค่ะสองอันนี้นะคะ เพราะว่ารู้สึกปีนี้เราจะอายุขึ้นมากขึ้นแล้วมันจะเหนื่อยเร็ว แล้วก็ เราก็ได้กาแฟมาหนึ่งห่อเนาะกาแฟ เป็นเม็ดค่ะกาแฟเม็ดเนาะแล้วก็ได้ มะเขือม่วงสองลูกค่ะ เราจะไปทำซุปมะเขือนะคะ แล้วก็จะมี พริกหวานตัวนี้นะคะพริกพริกตัวนี้จะอร่อยค่ะ กรอบมันค่ะ แล้วเราก็จะได้ ไอศครีมวานิลามาสองแพ็คนะคะ แล้วก็เป็นฟรีไม่เป็นนมจืดนะคะ อันนี้ แล้วก็จะเป็นโยเกิร์ตโยเกิร์ตบลูเบอร์รี่กับ อันนี้นะคะ ยูกูเบอร์ ฮาโลนนะคะ ทีนี้วันนี้เราได้แค่นี้นะคะ แค่นี้ก็หลายร้อยค่ะ เพราะตัวนี้เป็นน้ำมันตับปลานะคะ เราจะลองกินดูค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นบำรุงอีกชนิดหนึ่งที่ เวลาเราเหนื่อยๆเนาะ เวลาเราเหนื่อยๆเราก็จะกินพวกนี้เนาะ ลองดูค่ะถ้าไม่ลองเราก็ไม่รู้เนาะ อายุมันเยอะขึ้นเนาะ อะไรๆมันก็เปลี่ยนแปลงในร่างกายเนาะ เพราะเราไม่สามารถกินอาหารที่เป็นโปรตีนได้ครบสมบูรณ์เนาะ เราก็จะเอาอาหารเสริมพวกนี้ลงมาช่วยนะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าเราจะโอเคไหม ก็ตอนนี้เรายังอยู่ที่ห้างอยู่นะคะ ก็น้ำมันตับปลาก็ โอเมก้าสามนี่เราเคยกินแต่มันคนละยี่ห้อเนาะ อันนี้ก็ไม่แพงมากค่ะร้อยกว่าโคนร้อยห้าโคนค่ะ นี่นะคะจะเป็นอย่างนี้นะคะ เพื่อบำรุงสมองนะคะ ก็อยากแนะนำผู้ที่มีอายุก็ลองหาซื้อกินดูนะคะ อาจจะช่วยได้อาจจะไม่เต็มร้อยนะคะ แต่อาจจะช่วยได้บ้าง ค่ะโอเคค่ะ คลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ